ปี้โลโก้และรูปโปรโมทของ muaythai ในแบบต่างๆ อีกสิ่งหนึ่งที่สื่อโซเชียลมีเดียนำเสนอในขณะนี้ คือการก๊อปปี้สื่อและสิ่งต่างๆ ที่พวกเขาไม่ได้สร้างสรรค์ด้วยความคิดของตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย รูปประกอบ หรือโลโก้ต่างๆ ที่คนไทยทำการคิดค้นขึ้นมาด้วยสมอง หลายๆ คนใช้เวลา ความรู้ และความคิดสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ขึ้นมา แต่พวกเขากลับนำไปเลียนแบบทั้งท่าทางการถ่ายรูป หลายๆ อย่างก็วาดเลียนแบบขึ้นมาใหม่ โดยการใช้ต้นฉบับจากสื่อของชาวไทย และนำบางส่วนไปดัดแปลงแก้ไข ใส่ข้อความว่ากุนขแมร์เข้าไป โดยที่พวกเขาไม่ได้รับอนุญาต หรือซื้อลิขสิทธิ์จากเจ้าของภาพเหล่านี้ อย่างไรก็ตามมีชาวเขมรบางกลุ่ม ไม่ได้ตระหนักถึงทรัพย์สินทางปัญญาเหล่านี้ ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาคิดค้น สร้างสรรค์ และใช้ความรู้สร้างขึ้นมา พวกเขาไม่ได้สนใจและตอบกลับคนที่อธิบายความไม่ถูกต้องนี้ ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็คือศิลปะการต่อสู้ของชาวเขมรอยู่ดี